สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม 6:30เฮ้ย6 นาฬิกาครับ6 นาฬิกา คลิปนี้พามาดูเจ้าบ่อทองครับ ทุกคนว่าให้มาอัปเดตเจ้าบ่อทองให้ดูหน่อย อยู่ที่ร้านช่างเสิร์ชครับ นี่ เปลี่ยนซีลล้อซีลล้อเปลี่ยนแล้วบ่ โอ้แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนครับ ตัวนี้คลัตช์มีปัญหา คลัตช์เป็นไรนะช่างเสิร์ช
คลัตช์แข็งครับ
คลัตช์มันแข็ง
ครับ
ที่ทำให้
เหยียบ
สายเกียร์ขาดใช่ไหม
ใช่
นายพาไปดูหน่อยตัวไหนครับ
บ้านอยู่ตรง
<coughs> ฮะ
รุ่นน่ะ
กรุน โอ้ช่างเป็นไข้ นี่
ตัวนี้เหยียบแล้วแข็งกด
อ๋อ ครับ ช่างเสิร์ชจริงๆแล้วตัวนี้มันงอขึ้นมาอย่างงี้เด้
ครับนั่นแหละ
นี่กดมันกดไม่อยู่เนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ธรรมดามันนี้
มันสี
มันตัวนี้มันคือกดถ้าเป็นไฮดรอลิกเขาจะกดแค่2 ครั้งมันจะจาก
อ๋อกด2 ครั้งมันจาก
ครับอันตัวนี้กด4 ครั้งถึงจาก
4 ครั้ง
ครับ
แสดงว่ามันหมดสภาพเนาะ
ครับมันแข็ง
ไอ้นี่มันแข็งมันหมดสภาพเนาะเนี่ยมันตายแล้วอ่ะพูดง่ายๆเดี๋ยวเราจะพาไปดูของใหม่ไปช่างเสิร์ชไปดูของใหม่กันหน่อย
ครับ
อยู่หน้ารถ <coughs> สั่งมาแล้วครับ เดี๋ยวจะให้ <coughs> ช่างเสิร์ชทายว่ากี่บาท
ตัวนี้ถ้าของแท้อยู่ประมาณ10,000 กว่าบาท
ฮะ
ของไอ้
ช่างเสิร์ชยกไปเลย
มัน
ช่างเสิร์ชว่าประมาณกี่บาท
ประมาณ นี่มันเท่าของฟอร์ดไหม
ฮะ
น่าจะตัวที่ผมเคยซื้อมามันเท่าไหร่อะ ที่ มัน4,000 กว่าดิ4,000 กว่า
นี่ ไปแกะดูหน่อยไป เดี๋ยวพาไปแกะดูครับ
จำราคาไม่ได้แล้ว
ของตัวไหนครับ เอาฟอร์ดพวกเพลาเดียวก็เป็นหวีเหมือนกันบ่
ของ ไอ้ของไอ้ตัวใหญ่อ่ะนี่วันแรกตัวใหญ่อ่ะ
เป็นหวีไหม
เป็นหวีอย่างนี้แหละครับ
อ๋อไม่มีเป็นตีนผีใช่ไหม
ใช่
อ๋อแกะดูหน่อยนี่ <coughs> ทุกคนอยากให้อัปเดตนะครับเจ้าบ่อทองครับวันนี้ก็ สั่งของไป วันหนึ่งครับ ได้เลยครับวันที่2ได้เลย เราสั่ง รู้จักที่สั่งไง พวกนี้มันหายากถ้าไม่จำเพาะของมันอะ ไปวิ่งหาซื้อบอกเลยว่าเปลืองแต่ค่าน้ำมันครับ <coughs> จะให้ดูของใหม่กับของเก่า พอแต่สายคลัตช์ขาดเลยเนาะ เป็นกับตัวนี้นี่เองครับ มันแข็ง นี่ถ้าใส่ไปนิ่มกว่าเดิมใช่ไหม
ครับ
<coughs> สั่งมาจาก บริษัทตลาดแท็กเตอร์ครับชลบุรีจำกัด นี่ นี่ เห็นไหม ฮะ
ดูมันนูน
อ๋อตัวนั้นมันสนิทหมดแล้วเนาะ
แต่อันนี้มันก็ มันหมดมันก็ สภาพมันแต่ยังไงไม่
<coughs> ใช่ไหม อ๋อนี่มันมายกชุดตัวนี้เลยดิ
ใช่ก็มันติดกันมา
อ๋อ
เนี่ยมันติดตัวนี้จานกดมันเป็นสองชั้นเนี่ยมี PTO
เอาแล้วถ้าเราเกะซ่อมตัวนี้เกะซ่อมได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้
เนี่ยเปลี่ยนตัวนี้เนาะเพราะว่าผมเปลี่ยนมาแล้วนะ
ครับ
<coughs> ช่างเสิร์ชว่าเท่าไหร่นี่
ของคูปต้ามัน12,000เนาะ
ฮะ
ของคูปต้า
<coughs> รุ่นไหน
7,000อ่ะ
M7000 นะ
ครับ
12,000
12,000
โอ้ได้มาอย่างนี้เลย
ใช่เฉพาะตัวนี้นะไม่มีตัวนี้
อ๋อไม่มีตัวนี้
ครับเพราะของคูปต้ามันมีแค่ตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้ไม่มี
ตัวนี้มันคืออะไร
ไอ้ตัวนี้คือแผ่น PTO ตัวปั่น PTO ครับ
PTO อ๋อ
PTO
โอ้แค่นี้ก็แพงเหมือนกันเนาะ
ครับแพง
ทำไมเหมือนหวีมันจะเล็กกว่าใช่ไหมเส
ไม่มันข
ฮะ
องติดรถกับของใหม่อ่ะมันไม่เหมือนกัน
อ๋อมันไม่เหมือนกันบ่
ครับ อันนี้มันของติดรถมาเลยของ
อืม อ๋ออันนี้มันของติดรถมาเลย
ใช่
อ๋อ
ของฟอร์ด
ดูลักษณะไม่เหมือนกันเลยเนาะ
ไม่เหมือน
ครับดูโครงพวกนี้แหละ
ใช่ แล้วพวกนี้เทียบกับตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันสมมติว่ามัน 100% อ่ะตัวนี้มัน
ครับ
90%
อ๋อ
มันเนื้อเหล็กเนื้ออะไรมันจะไม่เหมือน
ครับ
เพราะอันนี้มันเป็นของ นี่มาเลย จะได้แค่
พูดถึงเหมือนเขาย้ำมาได้นะนี่ใช่ไหม
นะ
ย้ำตีนผีอ่ะ ย้ำได้ดิ
ไม่พวกนี้ร้านเนี่ยถ้ามันทำมันก็ทำได้
ใช่ไหม
แต่ว่ามันต้องไปที่ร้านที่มันเขาทำ
อ๋อไปที่ร้านที่เขาทำ
ใช่
อ๋อย้ำหวีมันย้ำได้เลยเนาะ
มันก็เปลี่ยน
เนี่ย
มันจะของมันจะมีไหมล่ะ
เปลี่ยน จะมีขายไหมแค่นั้นแหละ
ปัญหาเนี่ยนั่นแหละ
นี่นะครับตัวนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว 11,500 บาท
ไม่เท่าของคูปต้าของคูปต้าแค่เล็กกว่านี้อีก
<coughs>
ยังแพงเลยอันนี้ไม่เท่าของคูปต้า
ครับ
ของคูปต้าแพงกว่า
นี่ครับประมาณนี้เลย ที่คลัตช์เสียบและสายขาดที่มันแข็งเพราะตัวนี้ครับ ดูตัวนี้ก็รู้แล้วนี่มันจับไม่อยู่เลยเนี่ย หรือตัวนี้มันต้องสีอย่างนี้ป่ะ
สีอย่างนี้แหละเพราะนี้มันเตะลูกปืนไง
อ๋อมันเตะลูกปืน
ครับเนี่ยมันหมุน
แต่ผมว่ามันน่าจะมันล้าแล้วเนาะ
ครับ
คือมันไม่นูนขึ้นเนาะ
ครับ
แข็งโป๊ะเลย
ไม่ตัวนี้จะบอกให้เข้าใจ
ครับ
ตัวนี้ มันยังไม่ได้ใส่กด มันก็เลยนูน
อ๋อ
ถ้าเราใส่น็อตตัวนี้กดปุ๊บ
ครับ
มันก็จะต่ำแบบนี้แหละ
อ๋อมันจะต่ำแบบนี้
ใช่ แต่ว่าคือหนึ่งพอตัวใหม่มามันก็จะนิ่มกว่า
อ๋อ
นี่มันไม่แข็ง
ครับ
นี่กดดูความหนาความใหญ่อ่ะ
ครับ
มันไม่เหมือนกัน
ตัวนี้น่าจะนิ่มกว่าเลยเนาะ
ครับตัวนี้นิ่มกว่ามัน
พูดถึงมันใช้ได้นานไหม
นาน
นี่
ครับ
ก่อนนี้ติดรถมาตั้งนานเนาะ
ใช่ มันใช้ได้
ผมไม่เคยเปลี่ยนเลยเด็กพวกนี้น่ะ
ครับ
รถไถผมอ่ะ
นั่นแหละ
ยันมายังไม่ได้เปลี่ยนเลยยันมาทินพีเหมือนกันไหมวีเหมือนกันไหม
ตีนพีวีแบบนี้
แบบนี้ป่ะ
ใช่ทุกวันนี้เขาเปลี่ยนเป็นวีหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อนี่เขาเรียกว่าหวีครับถ้าตีนผีก็เป็น
สาม มันจะมีสามขาสี่ขา
สามสี่ขาครับ หวีกับตีนผีอันไหนนิ่มกว่า
ตัวนี้แหละนิ่มกว่า
หวีนิ่มกว่า
ครับ
ทำไมรถบรรทุกเขาไม่ใช้หวี
ก็ มัน รถตัวใหม่เป็นหวีนะ
ตัวใหม่นะ
พวก 36พวก36พวกไอ้เนี่ยรถตัวใหญ่ๆเนี่ยเป็นหวี
อ๋อครับ
เป็นหวีหมด
เป็นหวีหมดแล้ว
ใช่ เป็นตีนผี
อ๋อ ครับ
พวกตัวใหม่
อืม
พวกซีรีส์7พวกอะไรเนี่ยใช้หวีหมด
อืม
มันเหลือแต่พวก ไอ้พวกกระหลงพวกฮิโน่พวกอะไรเนี่ยยังใช้
ครับ
ตัวเก่ายังใช้อยู่
อืม
พวกรถนอกพวกอะไรมาใช้เป็นหวีหมดชาร์จใหญ่ 17 นิ้ว
ครับวันนี้ก็ได้ใส่เนาะ
ครับ เดี๋ยว ลูกชายตื่นให้ใส่ งานนั้นวันนี้ลูกชายหยุด
อ๋อ
เมื่อวานผมไปฉีดยามันไข้โอ้
<coughs>
เจ็บคอ ไข้ปวดทั้งตัวเลย
ครับ ครับ โอเคงั้นเนี่ยผมไปก่อนแล้ว
นี่ค่อย ครับผมครับผม
ครับ ส่งน้ำมันจานชูก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่านครับสวัสดีครับผม